สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเที่ยวทั่วไทยครับพาคุณผู้ชมนั้นมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันครับที่นี่ครับสวนสุภัทราแลนด์จังหวัดระยองครับ คุณผู้ชมครับสวนสุภัทราแลนด์นั้นตั้งอยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสามสิบกิโลเมตรมีผลไม้ประเภทมังคุดทุเรียนเงาะลองกองบนเนื้อที่กว่าแปดร้อยไร่ครับ ด้วยการนั่งรถชมบรรยากาศโดยรวมนะครับโดยรถแต่ละคันนะครับทางสวนก็จะจัดให้มีไกด์บรรยายประจำรถครับ คอยให้ความรู้และให้ความสนุกสนานแก่ท่านนะครับท่ามกลางบรรยากาศในแทบทุกวันนั้นไม่สามารถหาได้จากที่อื่นก็ว่าได้ครับ โดยจะนำท่านนั้นเข้าสู่สวนผลไม้ที่แบ่งเป็นสัดส่วนตามชนิดของผลไม้กว่า ยี่สิบ ชนิดด้วยกันนะครับซึ่งจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกตามฤดูกาลภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นผสมผสานกับการจัดสวนได้อย่างสอดคล้องแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวครับซึ่งทางสวนนั้นจะเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวนะครับเที่ยวสวนตลอดทั้งปีครับเพราะมีผลไม้หมุนเวียนการให้ผลผลิตในช่วงที่แตกต่างกันและที่พิเศษไปกว่านั้นครับทางสวนจะจัดให้มีการรับประทานผลไม้แบบบุฟเฟ่ครับไว้ให้ทานกันอย่างจุใจเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับยังมีการสาธิตวิธีการเลี้ยงผึ้งและพิสูจน์ว่าน้ำผึ้งแท้นั้นดูกันยังไงครับ คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าวันนี้นั้นอิ่มมากๆเลยทีเดียวนะครับแถมยังได้ความรู้อีกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบผมแบบนี้นะครับมากันได้เลยครับที่นี่ครับสวนสุภัทราแลนด์จังหวัดระยองครับยิ่งเป็นวันหยุดด้วยแล้วก็แม่คึกคักแบบนี้เลยครับสำหรับวันนี้ครับเที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ